สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แนวทางนะคะของวันที่ 9 นะคะ แล้วก็สรุปผลของวันที่ 6 ที่ผ่านมานะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะได้ยินเสียงฝนไหมคะพี่น้องจ๋าฝนตกดังมากนะคะ ตอนนี้ รอให้แล้งก็ไม่แล้งนะคะ พี่น้อง สำหรับวันที่ 6 ที่ผ่านมานะคะ พี่น้องจ๋าใครได้ไปนะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ สรุปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ของวันที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋า รอบที่แล้วที่ผ่านมานะคะ แนวทางออกนะคะ ทั้ง 6 ตัวออก 2 7 8 1 0 2 นะคะ3 ตัวบนออก 102 นะคะ2 ตัวล่างออก2 ตัวบน ออก 02 นะคะ แล้วก็ล่างออก 81 นะคะ บางเว็บก็ 27 นะคะ บางเว็บก็เอาแค่ 5 ตัวนะคะ เป็นล่างนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องสรุปหมดนะคะ ใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะคะ แอดให้เด่น 7 กับเด่น 0 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับตัววิ่งตัวรูดมาดูก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือเปล่าเนาะส่วน 7 นะคะ เข้าทางสปป.ลาวนะคะ 7227 นะคะ นี่ค่ะเข้าชุดนี้เนาะ27 นะคะ พี่น้อง ส่วนชุดรองนะคะแอดก็บอกแล้วเนาะว่าแอดน่ะชอบทั้ง2ตัวนะคะ แต่น้ำหนักเทมาทาง 7 มากกว่านะคะ ส่วนชุดรองนะคะ ถ้าใครได้ไปนะคะ ก็เข้าบนนะคะ02 นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ใครเอา0ไปก็ไปเข้า02 นี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ดีใจกับพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ส่วน 78 นะคะ เข้าชุด 5 ตัวนะคะ พี่น้อง 78 นะคะ นี่นะคะ ก็เข้าตรงๆนะคะ พี่น้อง สำหรับเลขวิ่งเลขรูดนะคะ เข้า 7 นะคะ เข้า 0 นะคะ ก็ดีใจกับพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ก็ใครได้ไปก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะว่าใต้คลิปเนาะว่าใครได้ไปเนาะ ก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็มาติ๊กกันนะคะว่าเข้าตัวไหนบ้างเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับรอบที่ผ่านมานะคะ ก็เข้า รูด0นะคะ เข้า27นะคะ พี่น้องเข้า27กับ78นะคะ เข้า27นะคะ แล้วก็78นะคะ ก็เข้าไปนะคะ ชุดวันจันทร์นะคะ ของวันพฤหัสบดีก็ไปตามต่อกันนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครติดตามทุกคลิปนะคะ จะรู้เนาะก็จะเข้าใจว่าแอดทำอะไรเนาะ เพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจนะคะ กับพี่น้อง FC เนาะเบาไร้ยายห่างเนาะพี่น้องไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียววันที่9นะคะ แอดให้เด่น9นะคะ ลง5นะคะ พี่น้องสายวิ่งสายรูดนะคะ มี9นะคะ มี5มี3มี1นะคะ แล้วก็ มี2นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ มารูด9กันนะคะ ตัวรูดตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ5 9นะคะ พี่น้องจ๋าหรือจะมา5เนาะพี่น้องจ๋า ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ ผิดถูกต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ แอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ พี่น้อง90นะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 และ 99 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ พี่น้อง 91 นะคะ 92 94 95 93 นะคะ พี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมนะคะ ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ